วันนี้นะครับผมมาทำคลิปแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม ของเตารุ่นนี้นะครับใส้ตัวแอล จุดด้วยน้ำมันเครื่องเก่านะครับรถยนต์ สมมติว่าเราเอาไม้ใส่ในเตาเสร็จเรียบร้อยเราปิดฝาเตายึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เริ่มจุดไฟนะครับผมเริ่มจุดไฟตัวนี้เป็นถาดไฟนะครับเอาน้ำมันเครื่องใส่นะครับเอาเศษผ้าใส่เพื่อเป็นเชื้อเพลิงหน่อยนะครับแล้วก็จุดไฟแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปให้พอดีนะครับ ให้มันตรงกับก๊อกน้ำมันเราเนี่ย แล้วเราค่อยปล่อยน้ำมันตามลงไปนะครับผม แล้วห้องเผาไหม้ก็จะทำงานแล้ว ส่วนน้ำส้มควันไม้นะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ที่เราจะเปิดเอาน้ำส้มควันไม้นะครับเราอย่าเพิ่งเปิดเอาน้ำส้มควันไม้นะครับผม เรา รอก่อนนะครับให้มันมีเยอะๆก่อนเราค่อยเปิดนะครับ นี่คือน้ำเข้านะครับนี่คือน้ำออก เวลาเราเติมน้ำเราต้องหาอะไรมาปิดไว้นะครับ ไม่ให้น้ำ ซึมออกมานะครับผม เอาพวกถุงพลาสติกหนาๆนะครับยางรัดไว้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อเวลา น้ำมันร้อนแล้วเราก็สามารถ ปล่อยน้ำออกได้นะครับปล่อยน้ำทิ้งเลยนะครับผมก็เติมใหม่นะครับผม ถ้าเราไม่อยากเติมก็ ให้เต็มๆก็ปิดไว้เลยแค่นั้นจบ นะครับ ใช้งานไม่ยากครับเตารุ่นนี้นะครับ